สวัสดีค่ะ พิมพรสวรรค์จากราศีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นั่งคุยยิปซีที่สถานีโหราศาสตร์นะคะสำหรับวันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีแบบไพ่ยิปซี สำหรับคนลัคนาราศีกันย์ หรือผู้ที่เกิดวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคม จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณกันในเดือนตุลาคมแบบนี้ ถ้าคุณกันทราบลัคนาให้คุณกันดูลัคนาควบคู่กับราศีไปเลยค่ะ จะได้แม่นยำมากๆเลยนะคุณกันเดือนนี้เป็นเดือนการเงินที่การเงินทับตัวคุณ พิมไม่ค่อยห่วงคุณกันนะช่วงหลังๆอ่ะพอไปปลายปีอ่ะเริ่มรู้สึกว่าเขาเรียกว่าดาวจร ชะตาชีวิตของคุณกันที่เป็นดาวจรที่เดินในพื้นส่วนรวมเนี่ยนะ ก็รู้สึกว่าเดินดีขึ้น ชะตาชีวิตของคุณเริ่มแบบมีทางสว่างมากขึ้น ช่วงต้นปีกลางๆปีอาจจะดูทึบๆหน่อยแต่พอแบบค่อนๆปีหลังเนี่ยดูสว่างมากขึ้นมันอาจจะเริ่มมาตั้งแต่ ช่วงที่ดาวพุธเริ่มเดินหน้า แล้วเดินหน้าแบบเขาเรียกว่าเต็มที่เนี่ยก็คือช่วงวันที่25 สิงหา จากวันนั้นเป็นต้นมาเนี่ยพิมก็เลยไม่ค่อยห่วงคุณกัน แต่ก็จะมีความแบบคอยให้กำลังใจในบางอย่างที่พิมต้องบอกว่าในช่วงห่วงเวลาที่คุณเองอาจจะรู้สึกว่ากังวลใจที่พระเสาร์เนี่ย มาเล็งลัคนาในช่วงหนึ่งแล้วพอพระเสาร์ถอยกลับเนี่ยก็รู้สึกอุ่นใจ แต่พอปีหน้าที่พระเสาร์จะเดินเล็งเนี่ยคุณก็จะรู้สึกถึงความกังวลและวิตกอีกพิมก็ต้องย้ำว่าพระเสาร์เนี่ยเขาเป็นดาวแห่งความโชคดีของคุณนะ เพราะตัวคุณเองเป็นดาวพุธคุณต้องยึดก่อนว่าคุณเป็นดาวพุธคุณเป็นเลข4ทีนี้ดาวเสาร์เป็นเลข7 4กับ7ที่เล็งกันเนี่ยอย่างน้อยอ่ะมันจะต้องมีข้อดีเกิดขึ้นแล้วพระเสาร์เขาเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ ทีนี้ข้อเสียก็จะต้องไปดูในเรือนใน ว่าพื้นฐานแต่ละคนจะต้องไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้บอกไว้ก่อนมาค่ะเริ่มกันเลยค่ะคุณกันเจ้าชะตาเดือนนี้เดือนกระดุมพระการเงินจะเป็นยังไงสองใบมือซ้ายเลยนะคะมาเลยคุณกัน เดือนนี้คุณเป็น The Moon ค่ะพิมต้องบอกว่า The Moon เนี่ยนะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับความคิดคิดซ้อนซ่อนและแต่ก็คิดอีกซ่อนแล้วก็เอาขึ้นมาคิดอีกแล้วก็ประกบกับนี่เลยค่ะสามดาบสามดาบหมายถึงบางสิ่งบางอย่างคุณรู้สึกถึงความไม่ใช่ผิดหวังไม่ได้อกหักแต่ไพ่ใบนี้พอมาขึ้นที่ตัวตนน่ะมันหมายถึงความอึดอัดใจ ความอึดอัดใจในเรื่องความคิดเยอะความกังวลบางสิ่งบางอย่างที่มันยังไม่เกิดขึ้นเพราะว่า The Moon ย้อนกลับไปที่ The Moon The Moon หมายถึงเงาเงาคือสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น เงาคือยังไม่ชัดเพราะฉะนั้นถ้าคุณเจออะไรแบบนี้คุณควรที่จะคิดโฟกัสแค่สิ่งที่คุณเห็นเห็นอะไรคิดแบบนั้นเจออะไรคิดแบบนั้น พบเจอสิ่งใดให้ไปทางนั้นอย่าเพิ่งไปคิดเป็นเงาสะท้อนก่อนเพราะบางสิ่งบางอย่างสิ่งที่คุณคิดอ่ะมันอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้แล้วสุดท้ายเสียเวลา เสียเวลาเสียสมองเสียทุกสิ่งทุกอย่างเลยเสียสุขภาพด้วยวันนี้เป็นแบบนี้เลยนี่ตัวเองเลยนะตัวตนของตัวเองเลยนะงั้นเรามาดูการงานโดยตรงของคุณกันเลยค่ะว่าเป็นยังไง การงานโดยตรงของคุณกันในเดือนตุลาคมคุณเป็นเดอะสตาร์ค่ะภาพโดยรอบของคุณในเวลานี้ พิมพ์ต้องบอกว่าสวยงามมากยกเว้นเขาเรียกว่าจิตวิญญาณกับเขาเรียกว่าสิ่งที่คุณกำลังนึกคิดอยู่ความเป็นคนธาตุดินน่ะก็จะมีความคิดเยอะเป็นธรรมดาแต่ในเวลานี้สิ่งที่ไม่ธรรมดาก็คือสถานการณ์โดยรอบโดยเฉพาะการงานเปิดใบแรกคือเดอะสตาร์นี่คือความสวยงามการมีชื่อเสียง การลุกไปข้างหน้า Star เนี่ยหมายถึงสิ่งที่มันเป็นความสว่างมันเป็นสิ่งที่เป็นอนาคตนะคะแล้วบวกกลับมากับ Justice นี่คือความถูกต้องความสำเร็จเป็นตาชั่งที่ต้องบอกว่าเป็นบางสิ่งบางอย่างที่คุณเคยทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จแต่ในเวลานี้คุณได้รับความสำเร็จได้หยิบจับอย่างแท้จริงแล้วเพราะนั้นตอนนี้หน้าที่การงานของคุณพิมพ์บอกเลยนะว่าเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นคุณทำงานอยู่ที่เดิมหรือคุณเปลี่ยนงานมาแล้วก็แล้วแต่ในเวลานี้คุณเป็น The Star และ Justice ไพ่ The ออก2ใบความยิ่งใหญ่ความสำเร็จความถูกต้อง รอคุณอยู่อันนี้คือสถานการณ์โดยรอบเพราะฉะนั้นเรื่องอื่น no ไม่ต้องคิด ตอนนี้เราหยุดเรื่องความคิดเยอะไว้นิดนึงก่อนนะคะ มาดูกันในเรื่องการเงินเลยค่ะว่าเป็นยังไงแล้วเดือนนี้เป็นเดือนการเงินด้วยนะ การเงินเป็นอย่างไรคะการเงินคุณเป็น4เหรียญค่ะเห็นไหมหยิบจับ หยิบจับจะเนี่ยถือไว้หรือจะอะไรก็แล้วแต่แล้วก็เหยียบไว้ก็ยังเป็นเงินทุกสิ่งทุกอย่างดูเป็นเงินแล้วเดือนนี้เป็นเดือนการเงินถือว่าการเงินมั่นคงเลข4คือเลขฐานของความมั่นคงแล้วก็เป็นตัวคุณด้วยแล้วก็มากับเด็กถือถ้วยบ่งบอกว่าการเงินของคุณเนี่ยมีเสถียรภาพของความมั่นคงอยู่ในเดือนนี้แต่คุณเองอ่ะเริ่มส่องแล้วนะเริ่มที่มีความต้องการในเรื่องการใช้เงินแล้วแต่คุณน่ะก็รู้ตัวอยู่นะว่าคุณส่องไปในสิ่งใหญ่ๆบางคนอยากซื้อรถอยากซื้ออะไรที่เป็นสิ่งใหญ่ๆที่มีมูลค่าก็มาคิดมาคำนวณว่าไหวไหมมาคิดมาคำนวณว่าจะยังไงต่อแต่มันก็อยากได้นะอยากได้เหลือเกิน จินตนาการได้ค่ะในเรื่องนี้ต้องการได้ค่ะเพราะมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราเติบโตและมั่นคงเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณคิดในเวลานี้จะมีความสำเร็จในไม่ช้าเลยเพราะเดือนนี้นะเดือนตุลานะการเงินทับตัวคุณคิดได้เลยเรื่องเงินเงินทองทองมีความสำเร็จแน่นอนแล้วจังหวะพุธเดินหน้าแล้วเพราะฉะนั้นเดือนนี้ถือว่าเป็นการเงินที่มั่นคงอาจจะไม่ได้มีรายจ่ายนอกเหนือจากสิ่งที่คุณจ่ายเดิมๆแต่คุณอาจจะมีความต้องการในสิ่งใหม่ๆแล้วก็เป็นสิ่งที่เสริมสร้างฐานะความมั่นคงให้กับตัวคุณเองด้วยมีการส่องไว้แล้วบางคนก็จองไว้แล้วเป็นอย่างนี้เลยงั้นเรามาดูความรักเลยค่ะว่าเป็นยังไงคุณกัน ความรักของคุณกันนะคะความรักของคุณกันเป็น The Emperor ค่ะราชาในราชาเห็นไหมจังหวะนี้เนี่ยนะไม่มีอะไรเล็งเลยก็รู้สึกว่ามีความเป็นตัวเองและสบายใจ แล้วมากับอีกใบหนึ่งก็คือ7เหรียญเนี่ยไม่ได้จับเงินก็จริงนะแต่ก็เงินก็ลอยลงมาเหมือนจังหวะเนี่ยถ้าคนโสดเนี่ยนะอาจจะยังไม่ได้เป็นตัวจริงคุยกันไปคุยกันมาแต่ก็รู้สึกถึงความแบบโรแมนติกสบายใจมีเขาอยู่ก็ไม่เหงานะหรืออะไรต่างๆนานาคุณรู้สึกได้มันเหมือนจิตใจของคุณเริ่มดีขึ้นถ้าคนโสดนะคุยกันไปคุยกันมาโอเคสบายใจ อาจจะยังไม่ใช่ตัวจริงหรือใช่แล้วจะยังไม่เปิดตัวก็ได้แล้วแต่คนมีคู่เนี่ยนะช่วงเวลาเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่า ฉันเนี่ยกับคู่เนี่ยก็มีแผนการในอนาคตของกันและกันนะอยากจะแต่งงานอยากจะสร้างครอบครัวอยากจะมีลูกอยากจะอะไรก็แล้วแต่เหมือนเนี่ยสร้างไว้หมดเลยอะสำหรับแผนที่เราตั้งใจไว้แล้วเดอะเนี่ยนะก็บ่งบอกว่าคุณกับคู่เนี่ยช่วงนี้ไม่ได้มีปัญหากันนะถึงเวลาวันหยุดเนี่ยก็ไปนู่นไปนี่ไปนั่นสดใสขึ้นกว่าเดิมเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะมีคู่หรือคุณจะยังไม่มีคู่ในเวลานี้ เรื่องจิตใจคุณไม่รู้สึกเหงาเลย จิตใจคุณรู้สึกอิ่มเอมเต็ม ที่มากเลยในเวลานี้เป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นยินดีด้วยคุณสามารถเข้มแข็งได้ด้วยนะ มาดูบทสรุปเลยค่ะว่าเป็นยังไงสังเกตไหมคือคุณกันในเดือนนี้ไม่ได้มีความร้อนอกร้อนใจ นะคะบทสรุปสำหรับเดือนตุลาคมเป็นอย่างไร บทสรุปในเดือนนี้คุณเป็น The Devil ค่ะอ๋อ Devil เนี่ยนะเป็นสายสัมพันธ์เก่าที่ตัดไม่ขาด คือพิมพ์ถึงบอกว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีในเรื่องนัยยะที่คุณเคยทำอะไรก็แล้วแต่แล้วมันอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยฉันจะต้องทำในสิ่งเดิมๆให้มันสำเร็จมันเหมือนเป็นแรงผลักดันของฉันอย่างหนึ่งและอีกใบหนึ่งคุณมาเป็นเดทค่ะโอ้โหดูเปิดมาแล้วรู้สึกตกใจ ไม่ต้องตกใจเลยเพราะว่าในช่วงปลายเดือนหรือต้นเดือนหน้าเนี่ยนะเดทหมายถึงการเริ่มต้นใหม่แต่กลับไปเริ่มต้นใหม่ในสิ่งเก่าบางคนเนี่ยนะมีเรื่องกิจการการงานที่อยากจะเริ่มต้นอยากจะทำแต่ก็ทำสิ่งเก่าให้ดีเหมือนใหม่มันมีอย่างเงี้ยเกิดขึ้นหรือตัวคุณนั่นแหละมีการอยากจะทำเขาเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่บางคนน่ะถ้ามองไปในเรื่องที่เกี่ยวกับตัวเองเนี่ยนะบางคนก็อยากจะซ่อมแซมตัวเองรักษาสุขภาพอยากจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบางคนอยากจะทำศัลยกรรมอยากจะแก้ไขอยากจะนู่นจะนี่จะนั่นอะไรก็แล้วแต่ที่คุณรู้สึกว่าอยากจะทำเก่าให้ใหม่ขึ้นนั่นเองอ๋อจะเกิดขึ้นในช่วงต้นเดือนพฤศจิกาก็ได้มันเป็นแบบนี้เลยหรือบางคนอยากจะซ่อมบ้าน ไม่ต้องซ่อมแฟนอะซ่อมไม่ได้หรอก <laughs> นะอยากจะซ่อมบ้านอยากจะทำนู่นนี่นั่นมันก็ต้องใช้คอสใช้เงินอย่างเมื่อกี้ที่บอกว่าแอบส่องแอบอะไรต่างๆนานาแต่ก็คำนวณดูว่าไหวอยู่นะเพราะนั้นอาจจะใช้เวลาอีกหน่อยแต่ก็ถือไหวอยู่นะคะอันนี้คือไทม์ไลน์สำหรับเดือนตุลาคมแล้วถ้าเป็นปีหน้าล่ะจะเป็นยังไงที่เมื่อกี้เราพูดกันว่าปีหน้าพระเสาร์จะมาเล็งลัคนาในช่วงต้นคลิป ถ้าเป็นปีหน้าพิมพ์ต้องขอแนะนำเลยหนังสือเล่มนี้เลยค่ะ หนังสือเข็มทิศดวงชะตาปี 69 ที่คุณกันต้องมีเลยนะเพราะอะไรเพราะเสาเนี่ยจะเล็งลักตั้งแต่กลางเดือนกุมภาพันธ์เลยเสาเล็งแล้วคุณต้องมีไว้เลยคุณจะดูเลยว่าพื้นฐานดวงคุณมีอะไรปะทะไหมคุณอะไรยังไงไหมบางคนปะทะดี บางคนอาจจะมีทั้งดีและไม่ดีบางคนอาจจะฉลับนิดนึงหรืออะไรดูไว้ดีกว่านะคะสั่งจองหนังสือเล่มนี้ในราคาเพียง 1,050 บาท คุณจะได้ดูดวงกับพิมพ์ โทรกันเลยนัดเวลาคุยกันนี่เลยสดๆเลยนะคะแล้วก็ได้หนังสือเล่มนี้โดยการคำนวณจากวันเดือนปีเวลาเกิดของคุณเป็นของคุณโดยเฉพาะแหละนะแล้วพอได้หนังสือเล่มนี้ปุ๊บเราก็จะมาปรึกษากันยาวๆเลยสำหรับปี 2569 ตลอด 12 เดือนเลยจะเกิดอะไรขึ้นพิมพ์จะเขียนไว้ในหนังสือหมดเลยแต่ถ้าช่วงไหนจังหวะไหนที่คุณรู้สึกว่าไม่เข้าใจหรือมันอาจจะมีเรื่องนอกเหนือจากนี้บ้างหรือคุณอาจจะตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างที่ผิดพลาดไปแล้วบ้างเนี่ยเรามาปรึกษากันนะคะเพราะการดูดวงเนี่ยมันไม่ได้จบในครั้งเดียวพิมเคยพูดไปแล้วเนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้พิมก็ให้อย่างเงี้ยมา6ปีแล้วปีนี้เป็นปีที่7ด้วยยังไงคุณกันต้องมีนะคะถ้าสนใจติดต่อมาที่ไลน์นี้ได้เลยพิมรออยู่นะทุกวันเลยนะคะสำหรับวันนี้ ขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ